นี่รายการอะไรวะเนี่ยเกือบลืมอ่ะเอาจริง ก็ต้องกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนี่กับผมวันนี้นะฮะอยู่ในรายการหวัดดีโซเชียลนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นรายการที่เราหายไปนานมากเอาจริงมีอีกหนึ่งรายการที่หายไปนานเหมือนกันนะครับนั่นคือหวัดดีสัตว์โลกนะครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะทยอยทำแล้วกันนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยช่วงที่ผ่านมามันมีอะไรเยอะมากเลยนะครับผมที่มันเรียงคิวเข้ามาจนทำให้ผมไม่ได้อัดคลิปพวกนี้นะก็เอาเป็นว่าขอบคุณทุกคนที่อดตาอดอะไรวะก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ยังคงรอติดตามรายการนี้นะครับผมวันนี้เราก็กลับมาแล้วนะก็สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะฮะรายการนี้นะครับเป็นรายการที่ผมจะมานั่ง reaction นะครับทุกอย่างนะครับผมที่อยู่บนโลกโซเชียลนะครับผมดูไปพร้อมๆกันผ่อนคลาย relax นะครับช่วงนี้สถานการณ์บ้านเมืองมันเครียดมากพอแล้วนะฮะเรามาหาอะไรดูเพลินๆดีกว่ามันจะตลกไม่ตลกไม่รู้แหละนะฮะแต่ว่ากูขอแค่ได้มาดูนะครับตามสไตล์คนเหงาแล้วก็แดกน้ำไปอีกหนึ่งที ก็โพสต์ทุกโพสต์ที่ผมนำมาขึ้นในวันนี้นะครับผมจะแปะไว้ตรง description เลยนะครับใครที่อยากตามเข้าไปดูซ้ำผมจะแปะไว้นะครับผมแล้วก็ตั้งชื่อเก๋ๆเท่ๆมันนะครับผมไม่มีใครตั้งนะฮะกูตั้งเองก็ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยใช่ไหมเพื่อน ใช่ก็ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับพี่ลิกจูเนียร์เราก็จะนั่งนิ่งๆเงียบๆตรงนี้แหละนะอย่าให้กูไม่ได้นะมึงกูจะกัดมึงไม่เอาอะทำงี้มันไม่ถึงว่ะมันต้องเอามาแบบเงียบๆตรงเนี้ยแต่กูขี้เกียจตัดต่อเฮียกูขี้เกียจหยิบออกมาด้วยเฮียกูต้องเอาหูฟังออกต้องหลบแก้วอะไรก็ไม่รู้ คลิปแรกนะครับมาจากคุณมาโจเร่โจรี่โจสักอย่าง อุ้ยอะไรอะ มาสเตอร์เชฟเหรอฮะ ดูทรงจะไม่ใช่บ้านเรานะครับผม <laughs> ไอ้สัสไอ้ยังโหดเลยอุ้ยโหดเกินโอ้โหนะครับผมคือหน้าคนชิมคือทำหน้าเข้มมาเลยตอนแรกกูไม่คิดอะไรไง <laughs> มอง <laughs> ไอ้เชี่ยอย่าทำในบ้านเรานะฮะดราม่านะฮะแบบนี้ต่างประเทศผมไม่รู้เขาคิดมากหรือเปล่านะครับผมแต่ไอ้เชี่ยมันออกมาแล้วมันฮาคือแบบในสถานการณ์ที่ทุกอย่างตึงเครียดนะฮะไอ้คนทำก็แบบโอ้โหเฮ้ยชมกูหน่อยชมเลย <laughs> คลิปต่อมานะฮะมาจากคุณจาคุปนะฮะจาเจคอบหรือเปล่าฮะขอลองแปลสิมันภาษาโปแลนด์ด้วยเนี่ยเฮ้ย
Jakub Brygier.
โอ้ย
That's odd.
อุ้ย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  CPU
Let's try this.
เราลองนี่กัน โอ้โหโหดร้ายจังอุ้ย ทำไมมันโหดร้ายจังอะไอ้เหี้ยพังแล้วนะ
PhD does me now, hmm?
นะผมอันนี้แรมนะครับผม เฮ้ย ไอ้เหี้ย โอ้โห บ้าไปแล้วอ๋อ i7 ด้วย
This should help.
สุดยอด อย่าให้ช่างคอมมาเห็นคลิปเนี่ยกูบอกเลยเอาเหี้ยแล้วน่ะ
Let's go.
เฮ้ยไอ้เหี้ยปั่นแล้วไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยแม่งปั่นตั้งแต่เอา i7 มาแปะไอ้เหี้ยปั่นตั้งแต่เอาทุบแล้วไอ้เหี้ยมัน ไม่ควร
You smell something burning?
What is this thing? No!
Warning. Biohazard detected.
โอ้ ชิบหายแล้วกูดูอะไรเนี่ย อันนี้ล้างคอมเหรอโอ้โหเมมเต็มไปล้างเครื่องหน่อยเนี่ย กูดูอะไรไปวะช่างคอมมาเห็นนี่คือแบบ ขนาดกูดูแล้วกูยังหงุดหงิดเลยมึงเป็นอะไรฮะกูว่า CPU นี่เป็นเหี้ยอะไรที่ใส่ง่ายมากเลยนะมึงไม่ต้องบี้อะไรขนาดนั้นสมองกูไปหมดแล้วสรุปนี่คือกูดูเพื่อกูอารมณ์ดีแล้วกูดูเพื่อเครียดวะเนี่ย คลิปต่อมานะฮะมาจากคุณพีรพงศ์เมื่อคุณเพิ่งดู The Avenger มาแล้วอินกับกัปตันอเมริกา โอ้อันนี้มันกับไอ้อะไรวะชื่ออะไรวะ Avenger ภาคแรก
Why the hell should I take orders from you?
ยังไม่จบเอาคุณดูต่อ อ้าวจบแล้วโหอะไรวะทำไมอะเขาเป็นผู้นำมากเขามีสั่งบ้างอะทำไมอะนี่ก็เหมือนกัปตันอเมริกา เนี่ยเรารีบอพยพคนปั๊บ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 โอ้นู่นตรงโน้นตรงนี้โอ้ แล้วทำไมกูต้องฟังคำสั่งมึง กูยิ่งเครียดเรื่องการบ้านการเมืองอยู่นะฮะมาดูนี้พวกกูเริ่มเครียดไปหนักกว่าเดิมอีกแล้วเนี่ยถึงแม้มันจะเรื่องเก่าก็เถอะ คลิปต่อมานะฮะมาจากคุณสุมาพรนะครับจำเก่งกูจะฟ้องแม่มึงโอ้ เอ้ยวัยรุ่นทำ หั่นโอ้โห ว่าได้ฟ้องแม่จริงๆแล้วนะดูทรง ไม่เนาะ ไอ้น้อง นี่มึงเอาแต่เด็กเลยอ่ะ คือขั้นตอนเขาพิถีพิถันนะฮะเรียกได้ว่าการหั่นอย่างไรจะทำให้ มันเล็กที่สุดใช้งานง่าย ได้ผลดีดีเลยนะคนระดับนั้นนะครับเขามันสมองเขาจินตนาการเขาล้ำเลิศอยู่แล้วเนี่ยโอ้โหดูมีการแบบแตะไม่ให้มันล้นออกมานะครับผมนี่มีการเอียงทำองศานะฮะโอ้โหสุดยอดปรบมือให้จริงๆเด็กไทยแม่งระดับโลกเฮียเขายังมีต่อด้วยนะอันนี้มีทำท่าการกรรมที่ถูกต้องนะคือเด็กข้างหลังนี่เขากำลังเดี๋ยวนะเฮ้ยเด็กข้างหลังเอ้ยไอ้นู้นเอ้ย เฮ้ยอันนี้มันคลาสอะไรกันวะเนี่ยคุณครูสอนอะไรน้องอะมึงสับกันทั้งชั้นเรียนไม่ได้นะเว้ยไอ้เหี้ยนี่มันห้องเรียนสีเขียว <laughs> ห้องเรียนสีเขียวชัดๆเลยนะฮะแต่ว่าไอ้ข้างหน้าเนี่ยเรียนรู้ไวนะครับผมเรียกว่าด้วยประสบการณ์ของเขานะครับผมคือข้างหลังเนี่ยผู้หญิงเนี่ยเอาเขายังไม่หันอะ ส่วนข้างหลังสุดนั่นก็นั่งงมอะไรสักอย่างนะฮะแต่ข้างหลังเนี่ยเริ่มชักแล้วนะอาการเริ่มมานี่แปลว่าครั้งแรกอะเนี่ย คลิปต่อมานะครับมาจากเพจสิงห์ภูทร8ริ้วศูนย์อัปเกรดช่วงล่างรถยนต์ฮะโอ้โหตลาดก็ปิดหวังจะฝากท้องกับรถพุ่มพวงแต่ก็โบกไม่เคยทันอะไรคือรถพุ่มพวงวะที่เป็นนักร้องเหรอโอ้ยเฮียกูเกิดไม่ทันนะนั่นนะ
กับข้าวครับกับข้าว
อ๋อเฮียเอายังต่อได้ไอ้เฮียเอา rerun นะผมกับข้าวไหมฮะคือมึงจะไปเรียกกันทันได้ยังไงแบบนี้ ไอชิบหายมาเป็นแบบฟาส8เอามีอีกมุมนึงไอ้เฮียมันเอามา flip เฉยๆใช่ไหมพี่แม่งเท่อะพี่แม่งไอดอลผมแล้วเนี่ยไอดอลสองล้อผมไม่รู้ทุกวันนี้พี่แกเป็นยังไงบ้างนะฮะคือถ้าเลี้ยวไปแล้วเจอรถสวนมาแล้วเลิกลักนิดเดียวนี่ เทกระจาดนะฮะน่ากลัวนะฮะขับรถอย่างนี้ <laughs> อย่าไปขับนะครับผมเรียกว่ามอเตอร์ GP ยังกราบนะฮะเรียกได้ว่าเป็นรุ่นพี่ปรมาจารย์เลยทีเดียว คลิปต่อมานะฮะ อ่านไม่ออกอีกแล้วเฮ้ยการรู้แค่ภาษาอังกฤษอย่างเดียวนี่บางทีมันก็ไม่พอจริงๆนะ
Nguyễn Hưng.
โอเค
You guys ready?
พร้อมยัง
Oh, you gotta go fast.
อุ้ยเฮียแล้วนะอุ้ยเราจะต้องทำมันเร็วๆ คืออะไรฮะเอาจุดเอา จุดเอาจึ๊บเอาไปแล้วเดี๋ยวพี่ <laughs> พี่แม่งโลกเกินซึ่งคลิปนี้ก็เป็นคลิปจาก TikTok ด้วยนะฮะแต่ภาพมันค่อนข้างคมชัดนะครับผม เนี่ยเขาไปจุดว่าว2 รอบ 3 รอบเอายังเอา3 รอบรอบ3จุดติดฮะแต่ว่า มึง ไอเพลงนี้มันเรียกว่าอะไรวะกูอยากไปเอามาใส่เป็น sound effect ช่องกูมากเลย <laughs> คือผมเชื่อนะครับว่าพี่แกรีบจริงนะผมไม่รู้ว่ารีบจริงหรือรีบคอนเทนต์นะครับผมแต่ดูจากการจุดว่าวแต่ละทีที่ผมเชื่อเลยว่าพี่แกแม่งแบบไอ้เหี้ยคือเลิ่กลั่กมากอะไม่รู้ว่าพี่แกขว้างทันหรือเปล่านะฮะแล้วคือคลิปคือมันไม่มีต่อด้วยนะครับมันคือแบบมันจบแค่นี้โอ้โหแล้วคือแม่งมือขวาด้วยนะฮะหวังว่ามือขวาพี่แกจะยังใช้การได้นะมือขวานี่เรียกได้ว่าเป็นมือสำคัญของชายชาตรีอย่างเราเลยนะครับผมไม่มีมือขวานี่คือชีวิตเราลำบากเลยนะ คลิปต่อมานะฮะมาจาก อะไรแก
Đinh Trung Nghĩa.
เราพักชิวๆมาทำอาหารกันบ้างนะฮะตอกไข่ลงไปมันจะสุกไหมล่ะไข่อะนะฮะมันคืออะไรฮะข้าวผัด อะไรสักอย่างหนึ่ง อ้าวเฮียจบดิคือคลิปเขาเริ่มต้นได้ไวมากนะครับเขา delivery ความฮาได้แบบรวดเร็วทันใจนะครับผมทำอาหารปั๊บ แล้วเราก็พลิกกัน อดแดกครับแม่งเอ้ยไข่เดี๋ยวนี้แพงด้วยก็คือกูสงสารน่ะไอ้เหี้ย คืออาหารมันหนักเกินไปเหรอวะหรือไอ้เหี้ยเอ้ยเหี้ยแต่ไม่ว่าอาหารมันจะหนักขนาดไหนเหี้ยกระทะนะเว้ย มันคือ วัสดุที่มันไม่ คือชีวิตนี้ทุกอย่างมันก็ดูเหมือนจะง่ายนะครับผมแต่ว่าแค่ทำข้าวแดกเนี่ยนะฮะมันก็กลายเป็นเรื่องยากขึ้นมาได้โดยที่เราไม่ได้ตั้งตัวนะครับผมก็ควรจะเลือกใช้กระทะที่ดีนะเอาไว้ถ้ามีสปอนเข้าเดี๋ยวจะบอก ไอ้ <laughs> เหี้ยสปอนกระทะเงี้ยถ้าช่องกูมีสปอนกระทะเข้าเนี่ยกูว่ามันจะเป็นอะไรที่หามากกูคงหาลู่ทางในการโปรโมทสินค้าไม่ได้เลย ไปผมว่าเราก็จบคลิปกันดีกว่านะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ดูตั้งแต่ต้นยันจบนะครับผมคิดเห็นยังไงคลิปก็พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะครับวันนี้ก็มีอะไรตลกๆในโลกโซเชียลเยอะไปหมดนะฮะก็ตามไปหาดูกันได้นะครับซึ่งไอคลิปที่ผมนำมาขึ้นในวันนี้เนี่ยผมจะแปะไว้ตรง description นะครับก็ตามเข้าไปกดดูกดไลค์กันได้แล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับก็ขอให้ทุกคนช่วงนี้สู้ๆแล้วกันนะครับผมเพราะว่าสถานการณ์มันก็ค่อนข้างดีนะ